มื้อแลงก็หมูย่างนำก้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่ง งัวเด้อพี่น้องเด้ออยู่อำเภอบางโคนพื้นที่อำเภอบางโคน
พ่อใหญ่วัด
นำพ่อใหญ่
พ่อใหญ่วัด
พ่อใหญ่สวัสดีพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่สวัสดี
พ่อใหญ่ยกมือ
อ้าวหวัดดีหวัด
ครับ
ซะก่อนครับ
ดีหวัดดี
ชื่อว่าจังไดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
คือสวัสดิ์
ชื่อว่าวัดมันเนาะมีคือนินข่าวว่ามีงัวหลายบ่งัวงามงัวหลายบ่
เออก็มีอยู่
โอ้มีพ่อใดอยู่เนาะอัน
พอได้อยู่
เลี้ยงอยากสอบถามมาเลี้ยงมาจากปีแล้วเลี้ยงเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเฮานี่
ว่ามัน มันเลี้ยงหลายปีเลยสิครับ
โอ้
เป็นสิบ
สิบกว่าปีแล้ว
อืม
เฮาเริ่มจังใดเริ่มเรื่องเลี้ยงงัวเฮาเริ่มจังใด
มันก็อันที่แรกเอานำพ่อนำแม่นี่ล่ะ
โอ้แบ่งงัวมูลน้ำพ่อน้ำแม่มา
เก่าซื้อมาให้นำบัดนี้
มาตั้งแต่เต้าเลี้ยงมาลูกเต้าซื้อเสริมพร้อม
โอ้ เลี้ยงมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
เดี๋ยวนี้มีจักตัวทั้งเบิดนี่
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตัวนี่ละ
โอ้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตัวเป็นจังไดการเลี้ยงงัวเฮานี่รายได้มันนี่ ถือว่า
มันก็พออันนั้นอยู่
อืม
สิ้นปีมาเฮาก็ขาย
ขายเนาะ
งัวเถิก
งัวเถิก
เอาหัวเถิก
แต่ละปีนี่เฮาขายได้ประมาณหลายปานใดบ่คำนวณได้บ่ รายได้เฮา
บางทีก็
มันได้แต่ตัวหนังสือแต่ตัวเงินมันบ่
หก เออ
เออก็ตัวเลขนั่นล่ะว่าพื้นตัวเลข
มี
ตัวเลขก็
นั่นล่ะ
ได้แต่ตัวเลข
เจ็ดแปดหมื่นนี่ละบางเทื่อ
โอ้ก็ได้อยู่เนาะถือว่าได้ดีเนาะ ใครก็เฮ็ดอย่างอื่นแม่นบ่
ก็พอขายอยู่
อืม
ก็เรียกไปนำให้ให้เฮ็ดนาเราไปนำ
เออยามบัดนี้การเลี้ยงเฮาเลี้ยงได้วิธีการเลี้ยงเฮานี่แนวทางการเลี้ยงนี่
ปล่อยตามภูมิประเทศโลด
ยะ เออยามหน้าแล้งเราก็ขายอยู่หน้าหน้าฝนเราก็เอา
โอ้
ฟางเอาหยังแหล้วให้กิน
เรื่องฟางเอ้าเอ้าได้ปลูกหญ้าปลูกหยังบ่
ปลูกบ่หลายปานใด
อืม แต่เดียว
ต่อไปว่า
โอ้มีเฮามีที่ที่เฮาเบิดบ่แถวนี่
ที่นี่ล่ะ
โอ้เป็นที่เฮาบ่เนาะ ขี้นี่ก็ได้ขายอันปีละจักเป็นหมื่นพุ่นบ่ฮอดบ่ฮอดขี้มันนี่
เอาไปใช้สวนตัว
โอ้ใส่สวนบ่ได้ขายเนาะโอ้บ่ได้ขาย
ใช้สวนใช้นา ใช้สวนยางนำ
อืม คอกเฮาก็แถวนี้แหล้วเนาะคอกเนาะ
อา
โอ้รถก็มีพี่น้องรถไถก็มี ขออนุญาตเบิ่งคอกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มาใหญ่พี่จังหน่อยเนี่ยมาจังมันยางมาพี่จังหน่อย ก็จะได้เห็นคอก คอกเฮานี่เทคอนกรีตบ่ใหญ่
ใช่
โอ้เทคอนกรีต
แล้วเอารถเพิ่นนี่ล่ะมาดันขี้
โอ้ดัน เฮาเป็นหยังคือเทคอนกรีตบ่สาเหตุมัน
เพราะว่ามัน หน้าฝนมามันมันสิย้านมันมีน้ำมี
โอ้ มันลื่นมันลื่นบ่มันโลมบ่
มัน มันลม
ถ้าเทคอนกรีตแล้วผัดผัดง่ายบ่บัดนี้
ง่าย
โอ้ เก็บเก็บขี้ก็ง่าย
เป็นดัน เก็บขี้ก็ง่าย
เออ กว้างเท่าใดเฮ้ยนี่สี่เมตรบ่
อืม สี่เมตร
สี่เมตรเนาะ ห้างอาหารเฮาก็ได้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 ให้อาหารเสริมบ่
ก็
ยามแลง
ไปอันเอาเฟืองเอาหยังเอาธรรมดานี่ละ
มีแต่เฟื่องบ่มีห้ำเด้เนาะ
อ่า
โอ้รถไถเฮาไว้ถ้าลากเฟื่องบ่ลากหยังบ่
เออก็
ไว้ถ้าดันเนาะ
ใช้หน้านี่ละ
อืมจักไดพ่อใหญ่หน้าแถวนี่จักได
ตัวนี้มันแปดเก้าไร่นี่แหละ
โอ้เก้าไร่ มีตัวขายบ่เนาะงัวเนาะ
มันก็สิ
บ่
ว่าเลยหาพ่อ
งัวเล่ติ
ราคาถือกันก็ขาย
โอ้ มีคนมาเบิ่งหลายแล้วบ่
มีอยู่
อยู่แต่ว่าราคายังบ่ถือกันอยู่
ราคายังบ่ถึง
จะได้หลายเป็นไงล่ะพ่อใหญ่
สี่หมื่นกว่าพุ่นละ
บ่มีมีเวลาพอไปเบิ่งงัวนำบ่นี่ งัวอยู่ทางไหนเนาะข้างนอกพุ่นเนาะ
เนี่ย
มีเวลาบ่พ่อใหญ่
ไป
ไปไปส้มงัวปะ
ย่างไป
เด้อพี่น้องเด้อนำมาเด้อพี่น้องเด้อตามไปเบิ่งงัวงามเพิ่นเพิ่นงัวหลายเด้อพี่น้อง งัวเพิ่นเป็นห่วยมันเป็นเกือบสามสิบเพิ่นบ่ เพิ่นก็ปล่อยแล้วพี่น้อง ให้หน้าเพิ่นละ เดี๋ยวตามมาเบิ่งนะครับเด้อ โอ
ผม้มาซื้อของแบบนี้
ไอ้ลูกใหม่บ่ ดื้อบ่งัวพ่อใหญ่ดื้อบ่
ตัวนี้กัน
อยากดื้ออยู่ติหันดื้อมันเข้าไปใกล้บ่ได้มันไล่
ตัวนี้มีตัวเดียว
โอ้มีตัวเดียวนี่ดื้อเนาะ
เดี๋ยวนี้นะ นี่
มัน
อ่อน
โอ้ย บ่ได้ผูกจักตัวบ่หรือผูกอยู่
แต่ย่ามมือแรงนักเรียนก็ปลูกอยู่ไป
โอ
ไปก็ปลูกไว้
้ ผูกไว้เนาะ
ก็เรียกก็ดี แล้วก็เล่คน
โอ้ คุณบ่ ได้จักตัวละปีนี่ไง
เขาก็ได้ตัวเดียวเนี่ย
ได้ตัวเดียว
นั่งอีหาพุ่น
มันเป็นงัวหยังพันธุ์หยังเฮาเอิ้นนี่ฮะ
อันต้นสมเล่เด้
อันนั้นเลยบ่อันอันแนวพวกนี้เด้เฮาเฮาออกพันธุ์หยังไดพันธุ์หยังมัน
สมาบะมันนี่ล่ะ
ลูกผสมเนาะแต่เลี้ยงใหม่ๆเฮาเลี้ยงงัวพื้นบ้านบ่
ขึ้นบาท
เป็นงัว
อันนี้ลูกชายซื้อมาดอก
โอ้งัวมาใหม่
มาใหม่
แต่ว่างัวมูลพ่อแม่ปันให้น่ะเป็นงัวบืนบ้านๆงัวไทยใหญ่นี่บ่หรืองัว
ขึ้นบาท ยัง ยังตัวเดียวเด้
ใส่ๆตัว
แล้วมันให้ลูกงามๆน่ะ
ตัวเก่าๆมันติ
เออตัวเก่าๆมัน
โอ้ไปไปเบิ่งอันเฒ่าๆหมู่นี่ลูกหลานมันเบิดละ
เออนี่นี่ลูกมัน
นี่ก็แม่ลูกมัน
บ่ยังหลายดอก เดี๋ยวให้ลูกงามๆ
บ่ อันพ่อแม่เขาปั่นให้น่ะเริ่มต้นที่เรียกจักโต
ปันมันปันให้คนละตัวละใดอย่างแล้ว
โอ้ให้ผู้ละโต
มันหลายตัวมันก็เสียไปเบิดแล้วมัน
ผู้มันเพิ่นปั่นให้แต่ก่อนน่ะเสียไปเบิดแล้ว
แต่ก่อนผม ให้เขาไปเลี้ยงท่าสาดเอาไปเจ็ดตัวเหลือมาห้าตัว
โอ้ให้เขาไปเลี้ยงปั่นกัน
ปันกัน
ว่าเป็น บักร้ายจะมาให้มันเรียกปลาทู
โอ้นี่บ่อันแม่แม่เข้ามันน่ะ
เออตัวนี้ล่ะ
ที่จอยน่ะ
อ่า
ได้ลูกหลายมันได้ละแม่นี่ รุ่นไปได้แล้ว ได้หลายแล้วบัดนี้
มันเป็นละตัวนี่ เป็นเลขขายสี่หมื่นกว่าก็มีเด้
โอ้ให้ลูกให้ลูกงามเนาะ
ให้ลูกงาม
อันหมู่นี่ซื้อมาใหม่บ่หรือลูกหลานมัน
ซื้อมาใหม่ช่วง
โอ้เป็นงัวเป็นงัวอันนั้นเนาะ
อ่า
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ช่วง
งัวเสริมก็มี
โอ้
งัวต้นตระกูลก็มีนี่แหล้ว
ลูก
ถ้ามันทำประเมินราคาต่อให้ลงทุนนี่ฮอดหมื่นบ่ตะกี้
ห่วย ชุดนี้ซื้อมา สี่ตัว
สี่ตัวหลายปานใด
เกือบแสนสี่เด้
เกือบแสน
แสนสี่เด้
ก็บ่ได้ซื้ออีกเที่ย
ก็ซุ่มนั้นก็เสริมอีก
เพิ่มอีก
สองแม่น่ะก็ ลูกหกเจ็ดหมื่นผู้ใด
โอ้หกหมื่น
มันต้องมีลูกติดนำ
แต่ว่าหันบ่ฮอดสองแสนเนาะเริ่มต้นเนาะ
เออ
มันลงทุนนี่
มันก็เกือบสองแสนไปละอัน
ประประมาณสองแสน
เออ สองแสน
แต่ว่าที่มันมูลค่าที่มันได้มาบ่มันเกินบ่บ่นี่เกินสองแสนไปมันมันให้ล้านอยู่บ่
มากัด
เป็นตัวเลขนั่นล่ะ
เพิ่งเพิ่งอัน
คือเพิ่งมาหลายปีนี้
สอง สามปีนี่ล่ะเอามาเสริมนี่
โอ้เพิ่งมาหลายช่วงนี้เนาะแต่เก่าก็บ่หลาย
เออ แต่เก่าก็บ่หลาย
เคยราขายได้สูงสุดปีเท่าใดแสนบ่แสนสองแสนบ่
ก็ว่าแถวนี้ละมันคืองัวเถิกเฮามันเป็นงัวแม่เฮาเป็นปะไว้นะ
หลังแสนเนาะ โอ้เอาเฮ็ดแนวเนาะ
เห็นแนวมัน มันงัวเถิกมันบ่หลาย
อืม งัวเถิกบ่หลาย ส่วนมากก็จะขายแต่งัวเถิก
อา หายใจเถิกออก
ก็เลี้ยงง่ายเด้เนาะใหญ่เนาะเลี้ยงง่ายอยู่เด้เฮาบ่มีหญ้าเสริม
เออ
เลี้ยงธรรมชาติแบบ
อืม
อืม
เลี้ยงแบบโบราณเรา
เลี้ยงแบบโบราณปล่อยเลี้ยงโลด
อืมปล่อยเลี้ยง
ยามแลงมันก็
ยามมันแคบจั่งใส่กรงเหล็กเท่านั้น
โอ้ โอ
อัน้ ยายดอกมันไปพุ่นบ่เนี่ย
ของของเจ้าเด้อเพิ่นก็ปล่อยคือกันบ่
เออ
ผมมาหันบ่เห็นแหมว่าสิมาหาเพิ่นนั่นล่ะบ่เห็นเลย
มันออกมาพี้
โอ้เพิ่นเองเลี้ยงเองบ่
ไป เออยายดอกเลาเรียกเองแต่เก่ามันไปนำกันล่ะเมื่อกี้นี่ซุมนี้มันโง่มาพี้
โอ้มื้อนั้นเห็นอยู่หั่นบ่นึกว่าบ่แม่นเลาแหม
เออ เออ
มาเฮือนล่ะบ่เห็นเลาอยู่หั่นก็เลยมาหาพ่อใหญ่
เลาไปหั้นล่ะ
มีมีไผเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงซอยใหญ่บัดนี้ เลี้ยงเองบ่หรือลูกสาวหรือ
ก็ เลี้ยงเองซุมก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ
โอ้ส่วนมากมีแต่เจ้าของเลี้ยงเองเนาะ
ลูกก็ดิ เออ
ส่วนมากพอ
ส่วนมากพอเลี้ยงเนาะ
อืม
อา
ยามเขาว่างเขาก็มามีจังหวะ
ก็บ่แม่นยากก็บ่ยากเด้เนาะแม่นบ่
เออ
ก็พอเลี้ยงเนาะ
ก็เลี้ยง
อืม
ถ้ามีเวลาไปงานก็เราก็ผูกไว้
โอ้หันหันหันให้เซาดิ
ฮะ
เซาเลี้ยงเลยเลิกเลี้ยงนี่คือจั่งใดบ่คือยังยังยังเลิกบ่ได้
ยังเลิกบ่ได้ลูกชายไปละ
โอ้ก็แม่นให้แม่นอันเจ้าของเซาเลี้ยงก็จะให้ลูกต่ออยู่
เออลูกต่ออยู่
เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่ว่าพอได้เนาะจักสิเฮ็ดอิหยังเราไถไร่ไถไร่ไถนาแหม
เออ อา เออ
มันบ่คือคนเขาค้าเขาขายเด้เนาะเรามันชาวไร่ชาวนา
ลูกชายก็ ซื้อมาไว้ให้
เออ
เขาก็ไปเฮ็ดงาน
แม่นแม่นแม่น
ลูกก็ดี
หาเฮ็ดงานเขาเจ้างานราชการบ่
อา บ่ล่ะ
อืม
มีเบิดซุราช
เออ ราชการก็มี
ราชการก็มีบ่ราชการก็มีคือเก่านั่นล่ะเราก็บ่เว้าล่ะ
อืม เออก็ มันก็ได้ดีอยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ถือว่าเรากำลังพัฒนาเนาะสมการสมเด้พ่อใหญ่เอาเราอย่ามาสม พอมันนี่ประกันผสมนี่
ให้ เราก็ให้
สมเทียมบ่
สมเทียม
ใส่พอพันธุ์ดีๆบ่หรือหรือธรรมดาหรือเป็นปศุสัตว์
กับ อันซุมหมอนั่นแหล้ว
กรมปศุสัตว์หมอคือเก่านั่นล่ะอือ
หมอเราได้เลือกพ่อพันธุ์ว่าต้องเอาตัวละ สองพัน สามพัน ราคาสมจังซี่นะพอดีๆ
ตัวละพัน
โอ้ตัวละพันบ่ได้เลือกพ่อพันธุ์แบบบักใหญ่ๆที่เขาโฆษณาบ่ได้เอามาใส่เทียหรือใส่อยู่
บ่บ่ได้ใส่
โอ้ก็ถือว่าก็เป็นสมหลอดธรรมดาเนาะบ่แม่นว่าเลือกเอางัวฟาร์มงัวพันธุ์ใหญ่ๆ
เออ สมหลอดธรรมดา ตัวนั้นก็พันเดะนะ
เอองัวพันธุ์มันกำลังมันกำลังกำลังปรับปรุงพันธุ์คือแม่ใหญ่ๆจังซี่เนาะเราก็เอาพันธุ์ดีๆมาใส่
เออสมพันธุ์ เออ ตัวนี้ก็สมพันธุ์คือกันนี่
อืม
ลูกมันก็กำลังเดะ
อืมอืมอืม
ลูกมันขาวน่ะ
อ่า
มีสมรอย
นี่ๆๆๆ
มันบ่มี
โอ้
สมหลอด
สมรอยจักเที่ย
หมู่นี้ก็เป็นหลอดเบิดเนาะ
เออหลอด
มันบ่มีสมรอยมีแต่
อืม
<laughs>
มีแต่สมโตบ่ บ่มีพอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะ
เออมันมี
แต่ว่าบอกเพิ่นจงไว้อยู่อันที่
อืม
มันบ่งามปานใดนะ
ให้มาคุ้ม
อ๋อขอบคุณ
แต่ว่าก็
หลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อที่ให้ข้อมูลเด้อ
เออเอา เอา
ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ